สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุทุกคนสุหมองสุบอน พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนพี่น้องเอ้ย พี่ดึกพี่น้องฝนตกหากะเซา หากะห่วยหน่อยหนึ่ง ตกแต่ค่ำวานแต่มัดข้าวพุ้นเฮ้ย ตกแต่มัดข้าว
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องเดือนเมื่อยแฮงบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ไข้แตกไข้แตน เลยให้พ่อน้องเดือนนึ่งข้าว เพิ่นลุกนึ่งข้าวยามมื้อเช้า
ไข่อิหยัง
ไข่เจ้าบ่ขาด
ไข่ขี้คร้านบ่ หรือว่าไข่อิหยัง
ไข่เจ้าบ่ขาด ขาดเจ้าบ่ได้ <laughs> ลูกไปให้กำลังใจอีพ่อบ่ลูก สู้ๆ บอกพ่อดูลูก อีพ่อจะเสือทั้งหน้าทั้งหลังว่าจักนะ
จักยังแหละ จับมาใส่โลดพี่น้องเอ้ย ฝนตกลงมาก็หยุดพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ได้ เวียกงานบ่เดินเลยมื้อ
แม่น ข้าวเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย น้องดา สบายดีป้าลุงลูกหล่า โทรศัพท์นำลูกนะตกเด้อฮะ หนีบอยู่นะ
มา มา มาลูก มา ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว
เอา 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 สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงไป
สบายดีป้าลุง แมงมันในของนี่ก็บ่ทันเฮ็ด
เฮ้ย กินตอนเช้า
สิขั่วให้เจ้ากิน เก็บเมื่อวาน
ตามวิถีชีวิตบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละ มันมื้อเช้าไป เฮ้ยลูก
ปัดลงในเด้อขี้ถ่านตัวเจ้าพันนะ
จะลากละติอันนี้
ก็ล้างสีหาน้ำบุ ถ้าแม่ว่ามา
เขาบ่ไหนเด้อ คือแข็งแท้
มาแล้วหัวค่ำ เขามันลาย มันเฮิงเลย เขาจนเกินมอด ค่อยล้าง
แข็งดึกอยู่เฮ้ย ฮะ บ่ได้อ่อน บ่ได้ย่างได้ มันก็สุกให้อยู่แหละ
สุกอยู่ มันน่ะแข็ง สุกแล้วก็ ข้าวเย็นบ่ใส่ก็ยาไปให้งัว ตัดภาพมาทางท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้อง
โพดโพดบ่แข็ง
โอ้ย ฝนตกหากะเซาพี่น้องเอ้ย มึงดูภูเขาเฮา หือ หือ มื้อวานนี่จนบ่อยากทัน โอ้ เต็มตาราง ตารางเที่ยงปฏิอาบาดน้ำกว่า ที่ดื้อประพล
ไป มาพี่ลูก เดือดได้ มา
เปียกเบิดเลยข้าวแม่น้องเดือน เฮ็ดจั่งใดพี่น้องบัดนี้พู้ ไฮ่โตมัดมื้อวานนี่กะมัดบ่ทันแล้ว ฝนมาก่อน กะฟ้าวกู้พี่น้อง <coughs> ฝนฮำข้าวพี่น้องเอ้ย บ่อนเฒ่าแม่เกี่ยวอัน เปียกเป็ดๆเลย ฝนตกส่ำนี้กะน้ำกะค้างไฮ่นาพี่น้องเอ้ย ค้างมะยิมะยะ ช่วงนี้กะสิมีแต่คลิปอยู่กับไฮ่กับนาเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีเวลาไปถ่ายคลิป อันนี้ข้าวนาบ่าวขวัญ นาบ่าวขวัญกะเบิดท่งเลย เพิ่นจ้างเขาเกี่ยวมื้อวานนี้ แล้วเบิดคู่ไฮ่คู่คัน จ้างเขาวานนี้ จ้างคนจักเท่าใดบุ อยู่พอ 10 คนพู้น ข้าวเพิ่นเปียกเบิดคือกัน แต่ว่ากะยังอัน เพราะว่าข้าวเพิ่นเกี่ยวแล้วกะฝนฮำเนาะ ข้าวเฮามันเป็นข้าวตัดพี่น้อง ตัดมันกะแห้งไว แห้งแล้วพัดมาเปียกนี่นะ มันกะดำเนาะ โตนี้เกี่ยวแต่มื้อซืนนี่ มัดบ่ทันโตนี้ เปียกเบิดเลย เปียกเป็ดๆ เปียกเป็ดๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โกย พ่อน้องเดือนตัดแนวใดวะ ตัดไขว้ก่อน อ๋อ เพิ่นจับลงไฮ่นา โตอยู่ในคันนี่ ให้มันบ่แห้ง เปียกเบิดพี่น้อง <coughs> งัวกะส่ำสิกินแล้วนี่ สองไฮ่ สองสามไฮ่น้อยนี่ ผูกงัวได้เลย ข้าวตัดพ่อน้องเดือนพี่น้อง เป็นแผ่นอยู่ เป็นแผ่นอัน หม่องเขาใส่อันพลังงานแสงอาทิตย์หั่นนะ แนมไปเป็นแผ่นอยู่ เปียกเบิดเลย คันมันแดด ให้แดดแฮงๆนี่มัดได้เด้นี่พี่น้อง มันเปียกไวแล้วมันกะแห้งไว ข้าวตัดมันบางเด้ บ่คือข้าวพร ไฮ่นี้เฮากะมัดบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย มัดมื้อวานนี่นะ หากะมัด มัดแล้วค่ะเคิ่งหนึ่งนี่แหละ สังเกตข้าวสุกแม่น้องเดือนพี่น้อง พู้น ข้าวจนฮอดต้นอันโพนตัวนั้นพี่น้อง แล้วก็กกขาม แล้วก็กกนั้น แล้วก็กกนี้ แล้วก็ไปใส่กกหั้น แล้วก็ใส่อุ้มน้อยๆค่ะพี่น้องนะ อุ้มน้อยๆนะ เป็นอุ้มนะ แล้วก็มาใส่กกขี้เหล็ก ข้าวแม่น้องเดือน สุกบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ทางนะ ผู้แดงจนก่อยเลย <coughs> ตัดก็บ่แม่นว่าไวเด้พี่น้อง ตัดก็คล้ายกับคนเกี่ยวอยู่ ไวอยู่จักหน่อย แต่ว่าเวลามัดนะมันมัดยากพี่น้อง เพื่อสิมัดแล้ว คันจ้างคนเกี่ยวนะมันไค มันเป็นผ่อนเนาะ เฮาก็จับมัดจับมัดมันง่าย คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนบ่มีงบพอดอกสิจ้างคน ลำพังซื้ออยู่ซื้อกินก็ยังยากเลย เพราะว่าภาระเฮามันหลาย ช่วงนี้ก็สิบ่ได้ไปหาถ่ายคลิปทางใดเนาะ ตื่นมาก็อยู่กับท่งไฮ่ท่งนา พู้นแหละเกี่ยวข้าวแล้วสิได้ไปหาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ แล้วก็ขอนำหลายๆ อย่าข้ามโฆษณาแม่น้องเดือนเด้อ เพราะว่าแม่น้องเดือนยังรายได้น้อยอยู่ เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อทุกคน ขอบใจล่วงหน้าเด้อ อันนี้ข้าวนาบ่าวขวัญเป็นผ่อนพี่น้อง แบบว่าฝนตกใส่มันเปียกแล้วมันก็สินานแห้งแหน่จักหน่อย แต่มันก็มัดง่ายเนาะ มันมัดเป็นผ่อนเป็นผ่อน เพราะอันนั้นมันต้องฮุบเข้ากัน ทอบเข้ากันหั้นนะ มันบ่อยากเพียง ข้าวแถวนี้ก็มันสุกแล้วพี่น้อง แต่ว่าใบมันยังเขียว แถวนี้ ฮวงมันน่ะมันสุกแล้ว เกี่ยวได้เลย ก็รอแต่ฝนพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นฝอยอยู่ ฝนห่วยฝนเซาพู้นแหละ เฮาจั่งสิได้เกี่ยวอีก เอาโตอันที่เฮาเกี่ยวเฮาตัดแล้วนี่ ให้มันแล้วจั่งสิได้เกี่ยวอีก นาบ่าวขวัญ มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆเลยพี่น้อง สุดแสงหูแสงตา และโพนตัวนั้นได้นาเพิ่น แล้วก็ใส่โพนน้อย โพนน้อยตัวนี้ แล้วก็ลงมาไฮ่กกขามลงไปเถียงเพิ่น แต่มันมีแต่ไฮ่ใหญ่ๆพี่น้อง ไฮ่นาแม่น้องเดือนนี่ก็ไฮ่บักใหญ่เลย ไฮ่ใหญ่อีหลี ไฮ่ใหญ่เบิดในนา บ่าวขวัญเฮ็ดพูดหนึ่ง <coughs> แม่น้องเดือนเฮ็ดสองพูด หน้าแม่ใหญ่เพิ่นปันผู้ที่สามพูดเนาะ นาบ่าวขวัญ เฒ่าแม่นาสาวสร้าง แม่น้องเดือนนะเฮ็ดนานาสาวสร้างกับนาแม่น้องเดือน เฮ็ดให้ละสาว พาละสาวเฮ็ด <coughs> เฮ็ดแล้วเป็นหมากเป็นหัวแล้วก็ให้เพิ่น นาเพิ่นนาเฮา เฮาก็เอา ถ้าเพิ่นมีผู้ชายเฮาก็พาเพิ่นเฮ็ดเนาะ ยามยุ่งยากก็เบิ่งพากันเอ้ยน้อง <coughs> ผัวเพิ่นบ่อยู่ ผัวเพิ่นไปทำงาน ลูกก็ไห้ เอาละพี่น้อง ฮอดนี่ก็ส่งมาฝากควรเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ลาเลยพี่น้อง คลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ กราบสบายดี ฝนก็เป็นฝอยเป็นฝอยใหม่เลย